อีคิวอีกคนเนาะ เอาไปให้พี่โต้ไก่ลูก แต่วันนี้อีคิวไม่มา ไม่มีไม่มีจักอัน
เช่
ยืนเลยลูก ไปยืนเราเตรียมรอ
ปสามยืนขึ้นปสาม
พี่เนอะพอนี่เนอะ นักเรียนการใส่บาตรมืออย่าถือไอ้อย่าถูกปากบาตรนะคะ อ่า
เจ้า
อย่าเอามือถูกปากบาตรนะลูก
โอ้ยหนักไหมหนักไหม พอแก้ววางไว้หยิบขึ้นมาทีละอันก็ได้ลูก อ่า แล้วแม่ช่วยถือ ชิบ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 ขอโทษนะคะคนสวย เดี๋ยวแม่ถือให้พอแก้วหยิบใส่ทีละอันนะ <laughs> ยกถือมาถุงหนึ่งก่อนอ่าจะแล้วก็ยกใส่หัวสาธุสาธุยกใส่หัวอ่าแล้วค่อยใส่นะ โอเคไหม ปะแก้วสาธุ อ่ะหยิบอันต่อไปเลยลูก หยิบอันต่อไป อ่า ปะแก้วสาธุ เก่งมาก หยิบสิลูกหยิบเร็ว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 สาธุ สาธุ หยิบต่อเลยหยิบต่อเลยสาธุ สาธุ มืออย่าโดนบาตรนะลูกมืออย่าโดนบาตรสาธุ อ่ะใส่อีกใส่อีกใส่อีกหมดยัง ไม่ทันแล้วหลวงพี่ไปละใส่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 ไปเลยใส่ไปเลย <laughs> อ่ะอีกอันนึงใส่ไปเลย
เอาผ้าน้อยผ้าเน้น้อย
<laughs> เน้นหน่อยปะอ่ะอันนี้จับนี่ไว้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวแม่ไปถ่ายพี่ปอเช่ก่อนนะ เสร็จแล้ว สมาธิ คือไหวไหม ไหน ไหน อ๋อไม่เป็นไรครับ ค่ะ
ลูกไม่ต้องก้าวไปเดี๋ยว อาจารย์จะวนกลับมาหาเราลูกอยู่ในเส้นสีแดงเดี๋ยวพระอาจารย์จะวนกลับมาหาเรา
ยังพง เหรอ
ก็เปิ่นอยู่ตั้งแต่ปุ้นเขาห้องเปิ่นมาแล้วก็มาไล่เปิ่นหนีไอ้เนี่ยหอดจะนี่ขึ้นไล่หนีไอ้เนี่ย
<laughs> พาระวังแมงบ้งนะ
นักเรียนถ้าเหลือก็ใส่ให้หมดเลยนะ เดี๋ยวคนหักครูเอาใหม่ไปกันเนาะ อะไร
แมงบ้งตัวนิดนึง <laughs> อ่ะเตรียมตัวป้าเช่เตรียมตัวใส่บาตรเร็ว
ที่ครูเลยลูก
เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วยืนอยู่ตรงนี้ก่อนสิลูก หนูยังไม่ต้องวิ่งไปไหนสิหนูยืนอยู่ก่อน เรายืนอยู่กับพี่ก่อน ยืนอยู่กับพี่ไม่ต้องไปไหนเต้อ เรือก็เดี๋ยวเขาไปอยู่ฝั่งพุ่นเลย ไอ้ถุงพลาสติกขยะเอาโยนเล่นยืนนิ่งๆ
<laughs> ปอเช่ใส่ทีละห่อสิลูก เดี๋ยวไม่ครบเจ็ดองค์นะ
สองคนแล้วนะ
ขยะใส่นี่ลูก